สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้งานยุ่งมากจริงๆ เลยไม่ค่อยได้มาอัปเดตกันเนาะอ่ะมันเป็นไรครับ วันนี้ไว้Daniel จะมาพูดถึงวิธีการ render นะครับ in case ว่ามันเป็นภาพนอกตัวนอกอาคารเนาะเป็น outdoor อย่างนี้เนาะหรือถ้าเกิดว่าใครจะไปใช้เป็นตัวหน้าอาคารเลยจริงๆ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกัน หรือเทคนิคเดียวกันได้นะครับอ่ะวิธีการ setting นะครับวันนี้ Daniel ก็จะมาพูด ถึงหน้า render เลยเนาะก็ทำการ set up เรื่องของตัวอาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ image and video ตรงนี้นะครับ image and video ตรงนี้นะครับ Daniel ไปเลือกเขาตรงนี้ก่อนเลยเป็น customize นะครับ เลือกแสงที่ต้องการเนาะเป็นแสง indoor นะครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ครับขั้นแรกเลย ขั้นนี้สำคัญมาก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 นะครับเน้นย้ำนะ ก็คือเรื่องของ temp นะครับ กับเรื่องของตัว softness line นะครับ ตัว softness ตัวนี้นะครับ ตัวเขาตรงนี้เนี่ยมีภาพให้ดูว่าเงามันจะประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้ครับ temp ของ Daniel ไม่ต้องการให้เขาออกมานวลมากนะครับ เพราะว่าอันนี้แล้วแต่รูปแบบแสงเนาะถ้าเกิดแสงกลางวันหน่อยก็ Daniel ใช้ประมาณสัก 4,500 ก็ได้นะครับ 4,500 นะฮะแล้วก็ ตอนนี้นะครับตัว softness ตรงนี้ครับ Daniel อยากให้ภาพเขานวลหน่อยละมุนออกมาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น softness ตรงนี้ Daniel เลือกไปที่ 2 นะครับ ปรับเป็น 2D ครับ ปรับเป็น 2D นะครับ แล้วก็ดูว่ารูปแบบแสงจะเข้าจากด้านไหนนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อาจจะเข้าจากด้านนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนรูปที่ render ให้ดูก็จะเข้าจากด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ กดเป็น 3D นะครับ เลือกมุมนะครับ ปรับมุมที่ต้องการนะครับ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของการเลือกวิวข้างนอกนะครับ ตรงนี้ Daniel จะเลือกเป็นของ Coohom เองเขามีตัววิลล่าไว้ให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้มีชั้น 1 ชั้น 2 เนาะ ชั้น 1 ก็จะโอเค เห็นไหมถ้าวิวชั้น 1 มันก็จะตุติดอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชั้น 2 เนาะ ตรงนี้เป็นวิลล่าชั้น 2 ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชั้น3เนาะ ซึ่งอันนี้ Daniel ต้องการให้เขาเป็นดาดฟ้าเนาะ เป็นจุดนั่งเล่นระเบียงดาดฟ้าชั้น3นะเขาก็จะสูงขึ้นมานะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งสำคัญนิดหนึ่งครับ ก็คือเรื่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับตัว environment bright เนี่ย จริงๆ ตรงนี้ไม่ควรเกิน 3 นะ default เขาเป็น 3 อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเป็น 3 ให้ปรับลงมานะครับ แล้วก็ตัว ambience ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นความ ambience ของเขาไหม ตรงนี้นะครับไม่ควรเกินที่ 1 นะครับ ใครที่เยอะกว่านั้นเนาะหรือว่าอาจจะเป็น default มาเป็น 1 นะฮะอันนี้โอเคอยู่นะครับอ่ะเสร็จแล้วกด confirm นะครับ เลือกมุมที่ต้องการแล้วกด render นะครับอ่ะถ้าเกิด render เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ภาพมุมประมาณนี้แสงประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงลองใช้กันดูครับ ตัวนอกอาคารก็ใช้ได้เด้อบ๊ายบายครับ